There's a stranger in my bed. There's a pounding in my head. Glitter all over the room.
โห มีศิลปินเกาหลีมางานนี้ด้วยเหรอเนี่ย อุ๊ยอยากไปงานนี้บ้างจังอะงาน Pattaya International Music Festival สองพันสิบเอ็ดหรอเฮ้ยทำยังไงเราถึงจะได้ไปบ้างอะอยากใกล้ชิดกับศิลปินเกาหลีกับเขาบ้างนี่ ทำไงดีอะ
สวัสดีค่ะ มาพบกับแอนนะคะ ในรายการ Hangout Presented by HIPKINGDOM ค่ะ และในวันนี้นะคะ แอนจะพาคุณผู้ชมมาสัมผัสกับมหกรรมดนตรี บนหาดที่ยาวที่สุดในเอเชียนะคะ กับงาน Pattaya International Music Festival สองพันสิบเอ็ด ค่ะ เพื่อนๆ คะงานนี้นะคะเขาได้จัดอย่างยิ่งใหญ่ทั้งหมด สาม วันด้วยกันค่ะ และได้รวบรวมศิลปินทั้งไทยและเทศ ระดับแนวหน้าของเอเชียไว้กว่าร้อยชีวิตเลยทีเดียวนะคะ และเวทีเนี่ยได้แบ่งออกเป็นทั้งหมด สี่ เวทีด้วยกันค่ะ และเวทีที่เราอยู่ตรงนี้เนี่ยนะคะ มีชื่อว่า Universal Stage ค่ะ
อยากถามชื่อเธอส่งดอกไม้ให้กันได้รักสักวัน
และตอนนี้ค่ะ พี่สาวแอร์ก็ได้ขึ้นเวทีแล้วค่ะ พี่ซองดำดี มาครั้งนี้เนี่ยเป็นครั้งแรกหรือเปล่าคะ
มาสามสี่ปีแล้วค่ะ
เป็นไงบ้างเห็นเจอสาวซัมดัมบีเข้าไป ก็สนุกค่ะ
ค่ะสนุกมาก
เลยใช่ไหมคะได้เลยค่ะ วันนี้นะคะแอร์มีนี่เลยค่ะ บัตรนะคะสำหรับไว้ไปอัปเดตนะคะ ว่าว่ามีปาร์ตี้เด็ดๆที่ไหนเข้าไปดูปฏิทินงานอีเวนต์ต่างๆ ได้เลยนะที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮิปคิงดอม ดอท คอม นะคะ ในฐานะที่เราเป็นแบบคนหนึ่งที่มาร่วมดูคอนเสิร์ตแล้วปรากฏว่าไปเห็นนักท่องเที่ยวแบบทิ้งขยะไม่เป็นที่อ่ะเราควรทำไงอ่ะ
ถ้าทำไม่ดีเราก็บอกตักเตือนเขาอะครับ
ผมคิดว่าเนี่ยจะไปเตือนเขาครับบอกว่าให้ทิ้งขยะลงในขยะ แล้วก็บอกว่ามันจะทำให้ประเทศเราดูไม่ดี
Once again.
แกล้งกันบ่อยๆ อย่างนี้คงไม่ปล่อย คงต้องลองลองต้องคลิกกันดูหน่อย รักหรือจะหลอกเดี๋ยวรู้ไม่ต้อง
Go. Everybody. This is hip so rock tonight. 엉덩이 흔들어봐.
아, 지금 난 니가 오마차. Do you know a clap? 가슴으로 clap, 엉덩이로 clap, 왼쪽으로 clap, 오른쪽은 잡아두고 입술 위로 clap.
Tag team back again. Check it, wreck it, let's begin. Party on, party people, let me hear some noise. D C's in the house, jump, jump, rejoices. There's a party over here, a party over there. Wave your hands in the air, shake the dairy, yeah. These three words when you're getting busy. Whoa, that is Hitman.
เป็นยังไงกันบ้างคะกับงาน Pattaya International Music Festival สองพันสิบเอ็ด ที่พามาในวันนี้สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะ ที่อยากติดตามกิจกรรมที่ฮิตมันๆแบบนี้เนี่ยเข้าไปได้เลยค่ะ ที่เว็บไซต์ของเรานะคะ ดับเบิลยู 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 ดอท ฮิปคิงดอม ดอท คอม ค่ะ และสำหรับเทปหน้านะคะ Hangout Presented by HIPKINGDOM เนี่ย จะพาเราไปเที่ยวกันที่ไหนก็ติดตามกันได้เลยค่ะ ทาง ดับเบิลยู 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 ดอท ที วี ไวมัน ดอท คอม ค่ะ วันนี้ก็หมดเวลาของแอนแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ
Ice, like a blizzard. When we drink, we do it right. Getting slizzard, sipping scissor in my ride, in my ride. Like three six. Now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, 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 now I'm feeling so fly, like a G six, like a G six, like a G six. Now, now, now I'm feeling.
อ๋อ รู้แล้ว ทำยังไงเราถึงจะได้ไปงานนี้ เพื่อนๆ คะ HIPKINGDOM อยู่ที่ไหนอะบอก HIPKINGDOM ให้หน่อยนะคะ ว่าหนูอยากไปงานนี้อะช่วยพาหนูไปหน่อยนะคะ นะ
Drink it up, drink, drink it up. No, it don't stop.
สวยมากอ่ะ พี่สาวของหนูฝาแฝดที่หายไป หมายถึงส่วนสูงหนูหายไปครึ่งหนึ่งด้วยนะคะ สัปดาห์หน้าในเทปหน้าเนี่ย โอ๊ย